ทำให้พ่อดูสิดังโด่งหรือเปล่า
พ่อ
ดึงเองเลยเหรอลูก
พ่อ พ่อดูน้องแพงกระจกคนสิ
ทำอะไรคะ
แม่อุ้ม
แม่อุ้มทำอะไรอะลูก หนูทำอะไรคะ อ๋อ ดูกระจก กระจกเนาะ โด่งไหมลูก เดี๋ยวหายใจไม่ออกพอแล้วลูก พอแล้ว สวยแล้วค่ะ สวยนะ
เชติแชติแชติแม่ไปซีแม่ไปให้เอารู้ว่ารู้ว่าแต่ใจยังจะไปเสียติแชติไอ้ยังจะไปเสียติแชติ
จะให้ใครไปอาบน้ำลูก
พ่อแหนไปเลยนะ
โมไม่เอาอ่ะอืม
แหนไปเลยนะ
ให้ใครไปอาบ
น้องเพลง
เออ
ไปอาบน้ำเลยนะน้องเพลง
เออเออเออ
ไปอาบน้ำเลยนะ
มาทางนี้สิลูก
ดูจะผ้านี่แน่
นี่แน่เลยเหรอ
ไป
ไม่ไป
อาบน้ำ
อาบทำไมล่ะ
อาบให้
ฮะ
ชุ่มชื่นใจ
โอ้ยอาบไม่ชื่นชื่นใจ
ไป
อาบแล้ว
ไป
เดี๋ยวอาบ เดี๋ยวค่อยอาบได้เปล่า
ไป
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
ไปอ่ะอ่ะ
เออเอออาบก็ได้อาบก็ได้
พ่อเขาอาบแล้วไงลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวอาบตอนเย็นได้ไหมลูก
ไม่ได้
หืม
ไม่ได้
อืม